ครับสวัสดีตอนเช้านะครับทีมงานไพโรจน์ซาวด์นะครับที่มา เที่ยวชมนะครับทุ่งทานตะวัน นะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวโคกตาบันนะครับสังกัดเรือนจำกลางสุรินทร์กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับและอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับที่ต้องการให้ เรือนจำที่มีสถานที่นะครับมีเรือนจำชั่วคราวนะครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับให้เป็นเรือนจำท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะนะครับเพราะว่าห่างตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์แค่ประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับซึ่งก็เปิดมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความสนใจ นะครับจากพี่น้องประชาชนและก็ส่วนราชการนะครับรวมทั้ง นะครับนิสิตนักศึกษาจาก สถานศึกษาต่างๆก็ได้มานะครับศึกษาดูงานแล้วก็มาเรียนรู้ อันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังนะครับเขาเรียกว่ารังนก นะครับทำจากฟางข้างในเป็นโครงเหล็กเส้นนะครับ ซึ่ง ก็ได้รับความสนใจนะครับจาก คนที่มาท่องเที่ยว นะครับที่ว่าสวยงามนะครับตรงนี้นะครับผมจะ แนะนำอีกจุดอื่นนะครับเชิญครับ อันนี้ก็เป็น ซุ้มที่จะนั่ง นะครับพักผ่อนนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราทำแบบธรรมชาตินะครับเป็นหญ้าคา นะครับเพื่อให้ความร่มเย็นนะครับ ทุ่งทานตะวันของเราก็ประมาณ 3-4 ไร่ นะครับเราเริ่มปลูกมา ตั้งแต่วันที่1นะครับ1ที่1ธันวานะครับก็ใช้เวลาประมาณ เดือนเกือบ2 เดือนนะครับถึงจะได้เบ่งบานอย่างนี้นะครับ อันนี้คือป้ายนะครับโคกตาบันตะวันยิ้มนะครับคุกแอน คอปนะครับเรือนจำท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับที่จะมาเขียนการ์ด นะครับก็แสดงความรู้สึกนะครับต่างๆนะครับที่ ผู้ใหญ่หรือว่าแขกผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมนะครับท่านก็จะมาเขียน แล้วก็จะมีตู้นะครับตู้ที่ ท่านมี ความประสงค์ที่จะร่วมนะครับร่วมสมทบทุนหรือว่าจะร่วมบริจาคเพื่อที่จะเป็นค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าไฟ บำรุงที่นะครับเราเป็นส่วนราชการเราไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูเข้ามาชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็น ลักษณะ นะครับที่ความสวยงามนะครับที่ นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปด้วยนะครับที่เป็นลักษณะ ล้อหมุนได้นะครับ เดี๋ยวจะเชิญท่านไปดูที่ช้างนะครับอันนี้ก็เป็นหุ่นฟางที่ทำเป็นรูปปลานะครับตามอย่างละเอียดนะมีเกล็ดด้วย อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแพะนะครับที่เป็นหุ่นฟางนะครับจุดนี้นะครับนักท่องเที่ยว นะครับมาเช็คอินมากนะครับ เป็นดอกใหญ่นะครับดอกสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายภาพนะครับเป็นแบบทุ่งทานตะวัน ที่นักท่องเที่ยว ชอบมานะครับบันทึกนะครับก็ จะสอดตัวเข้าไปอย่างนี้นะครับท่านนะครับ อาจจะกดไลค์ข้างในก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพนะครับอ๋ออันนี้ของเด็กเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับแล้วก็มาตัดต่อ นะครับเป็นที่นั่งนะครับสำหรับเด็กเด็กชอบมากนะครับเป็นขี่ม้านะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้เป็นหุ่นฟางยักษ์จริงๆนะครับช้างนะครับ คนขึ้นมารับน้ำหนักได้นะครับประมาณ 3-4 คนนะครับต่อครั้งนะครับ จุดนี้ไม่ควรพลาดนะครับที่ท่านจะมานะครับ สำหรับการถ่ายภาพนะครับ อันนี้เป็นมุมสูงที่สวยงามมากนะครับมุมสูงที่สวยงามมาก นะครับมองเห็นนะครับมองเห็นมุมกว้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับ นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เด็กชอบมานั่งตรงนี้นะครับ ที่พวกเด็กๆชอบมานะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหุ่นฟางนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับโดยใช้ฟางที่เก็บเกี่ยวได้จากทุ่งนาบริเวณนี้นะครับ เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ แนะนำหุ่นฟางอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ เจ้าปีใหม่นะครับเจ้าปีใหม่ ที่เรียกว่าปีใหม่นะครับก็เพราะว่า ทำเสร็จตอนปีใหม่พอดีก็เลยตั้งให้มีชื่อเขาว่า น้องปีใหม่นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับทีมงานน้องๆนะครับผู้ต้องขังนะครับที่สร้างสรรค์นะครับขึ้นมานะครับเราใส่ สีเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อให้กลมกลืน แล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ ครับเสาร์อาทิตย์นี้คาดว่าจะคนจะมาเยอะนะครับเป็นอาทิตย์ที่2นะครับที่เราเปิดนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่จุดเช็คอินนะครับชมวิว นะครับที่นักท่องเที่ยวมานะครับเขาก็จะมาถ่ายรูป นะครับเรียกว่าปีกนางฟ้านะครับข้างบนนะครับขออนุญาตขึ้นข้างบนนะครับ ผมก็ขอบันทึกภาพในจุดนี้ด้วยนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ นะครับเป็นที่ดึงดูดใจ นะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณน้องเติ้ลนะครับพร้อมทีมงานนะครับที่มาถ่ายทำเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้
อ๋ออันนี้
เป็นซุ้มหัวช้างนะครับ
ส้มหัวช้างนะครับ
เฉพาะหัวนะครับตรงนี้
โอ้ครับผม
เราก็ทำ ข้างในคือเป็นโครงเหล็ก
โครงเหล็ก
แข็งแรงข้างนอกคือหุ้มฟางนะครับ
เอา หุ้มฟางนะฮะ
หุ้มฟางเลยแล้วก็ฉีดแลกเกอร์เคลือบ
ครับ
เพื่อกันแดดกันฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปจุด กระต่ายนะครับกระต่ายอันนี้คืออะไรนะของเล่นไอ้
ท่านลองขี่กับ
ลองดูสิ
ผมไหม ครับทางนู้นนะ
<laughs> เสียงดังแบบ
<laughs>
เด็กเนาะแบบโบราณโอ
โอ้สมั้ยปีตุ้ยนะบัดสมัย
ยดีมากเลย สมัย เราเป็นเด็ก
เป็นกระเมงบัด จีตุ้งแย่ปีตุ้ย
โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่
โอ้เสยบโอเคครับท่านโอเค
เป็นการอนุรักษ์
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับอันนี้ขอ ประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่สนใจรั้วคาวบอย
โอ
รั้วคาวบอย
้ ครับ
ที่ทำด้วย ฝีมือผู้ต้องขังนะครับท่านสามารถสั่งจองให้ไปทำแล้วก็ไป
โอ้ อันนี้
ติดตั้งในบริเวณพื้นที่
ทำเองครับโอเค
ที่เราเห็นฟาร์มโคนมฟาร์มอะไรต่างๆที่เขาทำเป็นรั้วสวยๆ
อ๋อใช่ครับ
ฟาร์มเลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรทางโคราชเยอะๆนะครับ
ถ้าใครต้องการก็
ถ้าใครต้องการก็มานี่ครับนี่สั่งจองได้เลย
ครับ สั่งจองได้เลยครับ
ตอนนี้สั่งจองแล้วประมาณ พื้นที่ประมาณ10 กว่าไร่แล้ว
โอ้ครับรั้วคาวบอยครับรั้วคาวบอยครับ
นะครับรั้วคาวบอยรั้วคาวบอยนะครับ
ครับ
กระต่ายมุมสวยนะครับก็เป็นสามารถนั่งถ่ายรูปเชิญท่านครับ
โอ้ครับผมครับครับ
สามารถนั่งถ่ายข้างนอก ภาพมุมสวยมากเลยนะครับ
อันซ้ายวันซ้าย กระต่ายครับ
เป็นกระต่ายภาษาสุรินทร์เราว่าอะไรเนาะ
อันซ้ายวัดซ้าย
อันไส้อันไส้เนาะ
<laughs> อันซ้าย
พ <laughs> อดีผมเกิดที่ทางอุบลยโสก็เลยกระต่ายกระต่าย
โซเสรเขมร นี่ครับซ้าย โอ้ กระต่ายกระต่ายอันซ้าย
ครับครับอันไส้เนาะโอ้ภาษาถิ่นเราเนาะขอเนี่ยเข้าข้างในนะครับ
โอเคครับ โอ้ ฝั่งนู้นครับ
พอถ่ายรูปได้น้องเติ้ลครับ
โอ
สวยงามมากนะครับจุดนี้ครับ
้
และนักท่องเที่ยวมาทุกคนจะต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
ยอดเลยครับสุดยอดเลย
สุดยอดมากเลยนะครับ
โอ้โห
สุดยอดมากเลย
โบเบโบเบ
<laughs>
บอกว่านายจองหมดทือก็หมดทือบานด้วยว่าสระบุกตะบัล
และเชิญทางจุดนี้น่าจะที่เป็น
อ๋อครับครับตรงนี้สวยมาก
นะครับน่าจะสวย นะครับน่าจะสวยมากเพราะว่า
เตรเดิม
น่าจะอุดมสมบูรณ์ด้วย
บาท
ปุ๋ย
เต
นะครับตรงนี้นะครับโอ้ยยัง
รทมยิงกีบาทเตรทมยิงกีเนื่น ปากกา
สวยใหญ่ ภาษาสุรินทร์ว่าอะไรนะดอกนี้
ปากกาโชคบัตร
ผักกาโชคเนาะ นอกจากจะสวยงามแล้วนะครับก็ยัง มีผึ้งมีอะไรมาตอม
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับนานๆนะครับถึงจะเบ่งบานอย่างนี้นะครับดู
นี่บัตรเมียนตรงเมียนตรง ขมุมโม
นี่
ขมุมโมรุม
นะกำลังมาตอมพอดีเลย
โมตุ้มเนาน้องไหลปากกา
นะเขาก็มีความสุขกับเรานะครับเขาก็มีความสุขกับเรานะครับ
บาโอ้ก็อยาก สมบูรณ์
ดูดเอาน้ำหวานของเกสร
บาทจะหาสมบูรณ์ก็
สมบูรณ์ของธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นี่โอ้เยอะแยะเต็มเลยครับเนี่ยเขา มาดูดเอาน้ำหวานนะครับ
บาท ดูดเอาน้ำหวาน
ครับเอาไปทำเป็นน้ำผึ้งนะครับ
ทีมงานนะฮะไพโรจน์ซาวด์ก็ขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยครับ
ครับผมครับ
นะฮะที่ให้โอกาส ทุกๆคนทุกๆท่านที่มาท่องเที่ยวตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณท่านผอ.
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
យេអើយស្រណោះអុយអើយឆាអូតំរៃភ្លុធំឆាអូស្រណោះអុយអើយតំរៃភ្លុធំឆាអូជួរកជើងព្រំដៃគួងចាំពីមឆាអូបងមើលឃើញជើងឆាអូថាដីរវៀមរវៀមបងមើលឃើញជើងឆាអូថាដីរវៀមរវៀមដៃគួងចាំពីមទឹកភ្នែកវហោលហែងអើយឆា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 យេអើយសទឹងបងបូរឆាអូសទឹងបងបូរឆាអូសទឹងបងបូសទឹងបងបូរឆាអូបងឃើញទឹកហូរថ្លាដល់បាតដានឆាអូបងយួរដៃកំងមកដាក់នងក្បាលឆាអូបងយួរដៃកំងស្រោចដាក់នងក្បាលឆាអូធ្លាដល់បាតដានកំលេងវស្រីលីងអើយឆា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 យេអូនមៀប្រាលឹងឆាអូនមៀប្រាលឹងឆាអូនមៀប្រាលឹងអូនមៀប្រាលឹងឆាអូននាងដើរតាមស្ទឹងកំបត់តាមថ្ងៃឆាអូអុយដើរតាមបងក្រិនបានដើរដៃនាងដើរតាមបងក្រិនបានដើរដៃឆាអូននាងដើរតាមថ្ងៃ ថ្ងៃលីចលនាងដេញអើយ យេអើយអាលាវក្រែលកកឆាអូអាលាវក្រែលកកឆាអូអាលាវក្រែលកកនើអាលាវក្រែលកកឆាអូវាត្រួលរកស្រងធនៀហៅហើយឆាអូបងដាក់ធនៀចាំងក្លែងដាច់ព្រូចៃឆាអូបងដាក់ធនៀចាំងក្លែងដាច់ព្រូចៃឆាអូបងដាក់ធនៀថ្មីស្រកវ៉ាខិនបងអើយយេអើយស្រកាអុយអើយឆាអូវាដូចស្កាត្រីឆាអូស្រុកាស្រុកាវាដូចស្កាត្រីឆាអូភស្រាមួយពេងឆាអូក្លៀនស៊ីសាច់សាយបានប្រពន្ធមួម៉ាយឆាអូស្ដាយខ្លួនកាន់លោះឆាអូបើបានគ្រូមុំវាស្នំគ្នាខ្លះឆាអូបើបានគ្រូមុំវាស្នំគ្នាខ្លះឆាអូស្ដាយខ្លួនកាន់ឡងធ្វើស្រេវដែលគីនអើយយេឆាយอดรักจริงกันตรึมชะโอชะโอลันนายชะโอยอดรักจริงกันตรึมชะโอลันนายชะโอบังสดับเครื่องขยายสมานชายเฮาปลึงชะโอโอนเมียบางโอยโอนเมียตราชึงชะโอโอนเมียบางโอยโอนเมียตราชึงชะโอสมานชายเฮาปลึงจียองตะกองได้เอ้ย